ส่งสินค้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปบ้านผู้ใหญ่ปรีชาชัชวาลการตาที่เขื่อนสะพานหินกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขึ้นมาเยี่ยมชมสวนของผู้ใหญ่ปรีชาชัชวาลตการตานะคะ แต่วันนี้คุณนายผู้ใหญ่นะคะ เจ๊เรียงนะคะ เป็นคนพาชมสวนนะคะ หลังจากที่ตัดผลผลิตเมื่อปีที่ผ่านมาเสร็จนะคะ ก็ใช้ดูแล ฟื้นต้นทำใบเนาะตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูการทำดอกนะคะ เราก็ขึ้นมาดูว่าความสมบูรณ์ของต้นพร้อมที่จะทำดอกหรือยังแล้วเดี๋ยวให้เจ๊เลียงเล่าในช่วงที่ผ่านมาว่าทำอะไรไปบ้างนะคะ ตอนนี้ต้นใบก็ดูความพร้อมก็พร้อมมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญปีนี้ได้ใช้กับหญิงเกษตรด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวให้เจ๊เลียงเล่าให้ฟังนะคะ ว่าปีนี้ทำยังไงบ้างนะคะ
ก็หลังเก็บเกี่ยวเสร็จ เราก็ลงดิน ลงดินเสร็จแล้วเราก็ทำใบ ปีนี้ต้องลงดินถี่ ฝนมันชุก ถ้าเราไม่ดูแลรากระบบที่ช่วยลำต้นเนี่ย ถ้าเราไม่ลงดินเราไม่ฟื้นฟูดินเนี่ย มันก็จะตายเยอะนะบางสวนนะตายน่าใจหาย
ตั้งแต่ทำใบมานี่ก็ใส่แปลงนี้ใส่หญิงเกษตรไปเท่าไหร่
ใส่ไปสองรอบ
สองรอบ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรรอบนึง แล้วก็ลงดิน ปีนี้จะลงดินคือลงดินบ่อย เพราะว่าฝนมันชุก ถ้าเราไม่ลงดินช่วยระบบรากอ่ะ มันก็จะไม่ไหว มันก็จะเกิดการลำต้น ลำรากเน่า มันก็ไม่ทำงาน ใบมันก็จะแย่ ขนาดว่าดูแลเนี่ย เจ็ดวันพ่น เจ็ดวันพ่นนะ บางต้นยังรู้สึกว่าจะมีโทรมๆนะ
อืมแล้วหลังจากที่ตัดผลผลิตมาเนี่ย มันเราใช้เวลาในการฟื้นต้นนานไหมคะ
ก็ชุดเนี้ยพ่นสามครั้งอะ
อ๋อ
เราพ่นสามครั้ง พ่นลงดิน พ่นลงดินสองครั้ง พ่นขึ้นต้นอ่ะสามครั้ง
ค่ะ
เพราะลงลงดินอ่ะจะห่างกันประมาณสิบห้าวัน อย่างที่ชาวสวนรู้ๆกันนะเนาะปีนี้มันชุก
แล้ว แล้วแปลงนี้แปลงนี้ทำสารไหมคะปีนี้
ปีนี้ไม่ได้ทำนะแต่รู้สึกว่ามันจะเป็นตุ่มๆแล้วนะ
เดี๋ยวมาดูท้องกิ่งกันนะคะ มันก็เริ่มมีตาดอกแล้วนะ
มันก็มีบ้าง
มีบ้างแล้ว แต่ยังยังไม่ยังไม่เยอะนะคะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็พ่นสะสมอาหารในท้องกิ่งไปก่อนเนาะ
เจ๊สมศรีก็ออกละค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมาดูอีกทีนึง
เนี่ยอันเนี้ย
เนี่ยสังเกตดูนะว่าเดี๋ยวถ้าเราปล่อยน้ำไปสักสามครั้งเนี่ยแลดูว่ามันจะเห็นดีนะ
อืม
ที่มันยังไม่มาเพราะว่าเขาเพิ่งรดน้ำไปครั้งเดียว
ใช่ใช่เพิ่งรดน้ำซ่อมหัวน้ำไม่ทันแต่ปีเนี้ยทุเรียนอะน้ำมันเยอะแล้วเราก็เออว่ามันไม่แก่ไม่แก่เนาะแต่พอมาตัดตั้งไว้มันแก่อะแล้วมันทำให้เราถ่วงต้นต้นโตมากเลยใครเห็นใครก็ว่าลำบากแน่ปีเนี้ย
แต่ถือว่าไม่
แต่
อ่าเดี๋ยวก่อน
โต
แต่แค่เดือนเดียวเดือนเดียวเราก็เอาดีขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วก็ สรุปแล้วปีที่แล้วเนี่ยได้กี่ตันเนี่ยแปลงเนี้ย
ห้าสิบบวก
ห้าสิบบวกโหสุดยอด
ห้าสิบบวก
เพิ่มจากปีก่อนก่อนนั้นเท่าไหร่กี่ตัน
ปีก่อนได้เท่าไหร่ยี่สิบปีก่อนมันได้ยี่สิบเนาะ
โอ้ ก็คืออย่างที่อย่างที่เราติดตามคลิปสวนของผู้ใหญ่นะคะ
ที่ ที่คราวที่แล้วที่ผู้ใหญ่บอก
เมื่อปีที่ผ่านๆมาก็คือหรือว่าปีก่อนที่จะมาใช้คู่หูเต็มที่เนี่ยก็คือช่วงที่รัดใบอ่อนแล้วเอาลูกไม่ค่อยอยู่เนาะปีปีก่อนนู้นนะเนาะแล้วพอมาปีที่ผ่านมาก็คือเก็บเต็มที่เลยแล้วก็ผลผลิตก็อยู่ก็เท่ากับว่าปีก่อนที่เก็บผลผลิตไม่อยู่ก็ได้ประมาณยี่สิบ
ใช่ใช่
ยี่สิบกว่าตันพอมาใช้ผลผลิตปีที่ผ่านมาก็ห้าสิบบวกก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ใช่ห้าสิบบวก
แล้วก็มีต้นโทรมหลังจากที่ตัดเสร็จ
ใช่
ต้นโทรมแต่ว่าใช้เวลาฟื้นต้นในระยะเวลาแค่เดือนหนึ่งอ๋อก็
เดือนหนึ่งเต็มเต็มเลย เดือนหนึ่งเต็มเต็มเลย
ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศในสวนหรือว่าดูสภาพในสวนนะคะ
เนี่ย ต้น
ตอนนี้ก็ไม่ได้โทรมหรือว่าไม่ได้อะไรนะคะ แล้วก็ต้นก็ใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะคะ ปีนี้ก็น่า
เนี่ยต้นนี้รู้สึกว่าตาดอกจะตาดอกมันจะดีนะ
ปีปีนี้ก็น่าจะได้ผลผลิตมากขึ้นนะคะ เพราะสังเกตเนี่ยที่เราเข้ามาวันนี้เนาะพี่ยุรู้สึกต้นมันโตขึ้นเยอะเลยนะคะ ต้นโตขึ้นสูงขึ้นลำต้นขยายนะคะ นี่นะคะ ตาดอกเริ่มมานะคะ แต่เดี๋ยวเราจะจะพ่นสะสมอาหารที่ท้องกิ่งไปก่อนนะคะ อีกสักประมาณครั้งสองครั้งก็น่าจะดึงดอกออกมาได้
ตอนเนี้ย ใช้ดีแล้วบอกต่อไปรู้สึกว่าปีนี้ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นขยายไปสวนมะม่วงนะปีนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจากที่จากที่คุยกับเขาทางโทรศัพท์นะยังไม่ได้ไปบ้านเขาเลยเขาบอกว่าดอกบานอ่ะตอนนี้กำลังขึ้นลูกสวยมากเลยแล้วเนี่ยไม่ได้โทรหาเขาอาทิตย์นึงแล้วไม่รู้ลูกขนาดไหนแล้วให้เขาใช้ตั้งแต่เริ่มดอก
อืม
ขึ้นดอก
แล้วต้นทุนก็น่าจะลดลงด้วยนะหนูว่าต้นทุนลดลงไหม
ปีที่แล้ว ไม่ไม่น่าเกิน สามแสนห้า
ไม่น่าเกินสามแสนห้าขายได้ห้าสิบห้าสิบตันห้าสิบบวกนะคะ
อืม
ราคาเท่าไหร่นะตอนที่ตัด
ร้อยร้อยยี่สิบไงนี่แหละถ้าจำไม่ผิดร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ อืม
อาทิตย์หน้ามาดูได้เนาะเองเนาะ
ได้
เนาะอาทิตย์หน้า
นี่
คิดว่าปล่อย
ถือว่า
นี่สังเกต
น้ำอีกสักสองงวดเราก็จะเห็นแล้วเนี่ย
นี่นี่มาดูนะคะ
อาทิตย์หน้าก็ได้แล้วเนี่ยดอก
นี่ตาดอกเริ่มมานะคะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกสัก ถ้าอากาศยังแบบนี้ถ้าลมลมโยกอีกหน่อยก็น่าจะเห็นอะไรที่ชัด
เนี่ยมันเห็นแล้วเนี่ยถ้าถ้าปล่อยน้ำอีกสักสองรอบก็แล้วน่าจะชัดกว่านี้แล้วนะ
อ๋อเขาเพิ่งปล่อยน้ำครั้งแรก
อืม
ถ้าอาทิตย์หน้าน่าจะมาแล้วดอก
อืม อืมเดี๋ยวเรา
เนี่ย
น่าจะเห็นชัด
ถ้าเห็นขูดต้นอ่ะไม่ต้องสงสัยนะถ้าเราไม่ขูดอ่ะเวลามันเป็นโรคอ่ะเราจะมองไม่เห็นถ้าเราขูดบางๆเอาพวก พวกเออเขาเรียกอะไรอ่ะ ตะไคร่มันออกเนาะ ขีดขูดบางๆนะไม่ต้องถึงเนื้อนะเวลาพ่นยาอะไรเวลาเป็นโรคอ่ะมันก็จะมองเห็น
อืมนี่นะคะ ดูจากลำต้นนะคะ ต้นใหญ่ขึ้นจริงๆนะคะ เพราะเพราะการขยายของลำต้นดีมากนะคะ ปีนี้น่าจะ สักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบตันน่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย อืม
นี่มันก็เป็นรุ่นนี้ทั้งนั้นเลย
ปุ๋ยดินเหรอ อ่ะแกเรียนบรรยายปุ๋ยดินปุ๋ยดินใส่เลย
ปุ๋ยดินก็ เราใส่ไม่เยอะอะต้นหนึ่งประมาณกิโลเดียว แต่ว่าใส่ยี่สิบวันมั้งใส่ไปสองครั้งห่างน่าจะห่างกันประมาณยี่สิบวันอะต้องดูช่วงฝนอะ
อืม
มันกำหนดไม่ได้ไงถ้าฝนตกชุกเราก็ไม่ได้ใส่ไง
เจ๊เรียนใส่แปดยี่สิบสี่ป่ะ
ใส่ไปแล้วแปดยี่สี่แปดยี่สี่ใส่ตัวล่าสุดเนี่ย
ได้
ใส่ได้
ได้ข่าวว่าปีนี้ไปทำเพิ่มอีกกี่ไร่นะคะ
ร้อยสามสิบ
เยี่ย
ร้อยสามสิบไร่
อันนี้กี่ไร่
อันนี้ สิบแปดไร่
สิบแปดไร่กี่ต้น
ห้าร้อย ห้าร้อยต้นนิดๆ
ห้าร้อยกว่าต้น ปีนี้นะคะ ขยายค่ะ ไปทำอีกร้อยสามสิบไร่นะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปเที่ยวชมสวนสาร้อยสามสิบไร่ที่ผู้ใหญ่ไปเปิดไว้อีกสวนหนึ่งนะคะ
โอ้ยฝ่าฝ่าจะทำฟื้นอะ
แปลงนั้นอายุเท่าไหร่
เหนื่อยมาก มันมีหลายรุ่น
อ๋อ
มันมีหลายรุ่นแล้วก็ต้นโทรมมากเลยเขาทำไว้เขาไม่ได้ดูแลเขาคนงานน่ะเนาะ มันไม่เหมือน เราลงมือทำเองอะ ต้นเวลาเป็นโรคเนี่ยเขาก็ถากเลยนะเขาไม่ได้ขูดแบบเราเขาใช้ถากถึงแก่นเลยนะมันก็เอาที่เอารอดมาก็มีที่ไม่รอดก็หลายอยู่
ไปดูร้อยสามสิบไร่ไหม ตรงนี้เองอ่ะ
เนี่ยตอนนี้ผู้ใหญ่อยู่นี่แหละ
เออ
อ๋อ
ห่าง
ไปไหมไปดูไหมแป๊บเดียว
ห่างไปนิดเดียวเนี่ย
ใกล้ๆ
ห่างไปจากตรงนี้ไม่ถึงกิโลมั้งเนาะพี่ยุเนาะ
อืมไม่ถึง
อันนั้นผู้ใหญ่ก็ไปบูมต้นไปทำมาต้นเนาะ
ต้น
แล้วก็ติดตาม
เห็นต้นแล้ว คนที่ผ่านไปผ่านมาทุกวันทุกวันเห็นมายังเห็น
ติดตามชมนะคะ
ถ่าย
ปั๊บเปลี่ยน
ปีที่แล้วถ่ายต้น
ใช่ไหม
ใช่ต้นนี้แหละ
อ๋อ
เห็นไหมใบงามมาก
ต้นนี้แหละ
ใบงามใบใหญ่ใบดำ
ที่เราถ่ายต้นนี้แหละ
ไข่ ไข่แมลง
น่าจะเป็นพวก
เพี้ย
ไอ้ไข่พวกอะไรไอ้พวก
เทนาสาร เทนาสาร
หอย ไอ้ไอ้อะไรยี่
เพี้ยหอยเพี้ย
ไข่หอยเนี่ย
อันนี้เทนาสาร
นั่นแหละ นี่ไม่ได้พ่นยาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย ถ้าจริงมันครบกำหนดแล้วแต่เขาไปขอต่อน้ำก่อน
ก็ติดตามชมดูนะคะว่าแปลงนี้ที่เรา ทำคลิปต่อเนื่องให้ดูตลีอดมาเนาะสำหรับปีที่แล้ว
ป ปีนี้ที่น่าน่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือโรคใบติด
อืม
ใครอย่าคิดว่าเป็นใบติดเดี๋ยวใบหลุดหมดก็หายไม่ใช่นะ เพราะใบติดใบติดเนี่ยพอใบมันร่วงหมด ราจะเข้าจากกายขาวๆกลายเป็นสีชมพูแต่เนี้ยก็จะลามถ้าคนไม่สังเกตอาจจะไม่รู้เลยว่าอุ้ยเป็นใบติดไม่ไม่น่ากลัวเราเสียมันก็หายเองมันธรรมชาติอย่าไปคิดแบบนั้น
อืม คือคือวันนี้นะคะที่เราขึ้นมาชมสวนเจเลียงเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ ซึ่งตอนนี้สวนหลายๆแปลงหลายๆพื้นที่นะคะ ก็มีปัญหาในเรื่องของเอ่อทุเรียนน็อกในเรื่องของอากาศนะคะทำให้ทุเรียน ป่วยใบเหลือง
เนี่ย กิ่งขี่ๆกันเขาเอาออกหมดเลยเขาไม่เอาไว้เลยนะปีนี้
ใบเหลืองโรคเข้านะคะตอนนี้ซึ่ง ปัญหาหลายๆพื้นที่เป็นแบบนี้นะคะ แต่สังเกตว่าในแปลงนี้นะคะ ไม่มีต้นไหนที่เป็นทุเรียนเหลืองหรือว่าใบกำลัง ทิ้งอย่างนี้ไม่มีเลยนะคะ นี่แผ่นไปดูได้เลยนะคะ ไม่มีไม่มีที่เจอแบบนั้นเลยนะคะ อันนี้พื้นที่เขื่อนสะพานหินนะคะ หมู่บ้านโชคดีนะคะ อ่าเป็นที่ทำการของผู้ใหญ่ปรีชาชัชวาลตะการตานะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ อยู่ติดถนนนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาชมได้นะคะ เออเป็นที่ประทับใจและแปลกตามากๆนะคะ เพราะว่าไม่มีต้นเหลือง ไม่มีต้นป่วยต้นโทรมให้เห็นเลยนะคะ อย่างกระดินก็ ก็ถือว่า ดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทำดอกก็จะใช้ระบบในเรื่องของ เอ่อการปล่อยโศกนะคะ แล้วก็เพิ่งปล่อยน้ำไปได้
ปล่อยไปเมื่อวาน
ไปไปเมื่อวานนะคะ ตอนนี้เราจะทำดอกเพราะฉะนั้น
เดี๋ยววันนี้เว้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ปล่อยวันเว้นวัน
เราก็ ใบเราก็จะยังยังไม่ไม่พ่นนะคะ ก็จะใช้คู่หูพ่นในทรงพุ่มท้องกิ่งและลำต้นก่อนนะคะ ก็ติดตามชมสวนนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เช่นเดิมว่าเราจะมาติดตามอัปเดตทุกสถานการณ์ของสวนเจเรียงกับผู้ใหญ่นะคะ ให้ดูกันเป็นระยะ
ตอนเนี้ยพอเริ่มแล้งอ่ะได้ยินเสียงมอดแป๊ดแป๊ดแป๊ดทุกวันเลย
ระยะไป เหรอ ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุเรียนหลายๆพื้นที่ป่วยนะคะแต่แปลงนี้ก็เป็นที่ชื่นใจค่ะไม่มีต้นทุเรียนป่วยหรือใบเหลืองให้เห็นเลยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็เราจะเก็บภาพความ ประทับใจแล้วก็ความสวยงามของสวนนี้ให้ชมก่อนนะคะในช่วงที่เริ่มต้นทำดอกแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะคลิปต่อไปเราก็จะขึ้นมาติดตามในเรื่องของช่วงที่ดอกออกมาแล้วดูซิว่าดอกมันจะติดดีขนาดไหนนะคะแล้วก็ช่วงติดดอกออกผลเราก็จะติดตามไปเรื่อยๆนะคะก็ติดตามชมสวนของเจ๊เรียงและก็ผู้ใหญ่ปรีชาชัชวาลตะการตาได้นะคะพื้นที่บ้านโชคดีนะคะผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ตรงนี้ก็จะมีจุดจำหน่ายเป็นปุ๋ยหญิงเกษตรอยู่ด้วยนะคะก็ติดตามได้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเจ๊เรียงนะคะที่พาชมสวนในช่วงที่เริ่มต้นในการทำดอกนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันช่วง ที่ดอกมาแล้วแล้วเรามาดูว่าดอกติดดีขนาดไหนความสมบูรณ์ของดอกเป็นยังไงนะคะตอนนี้ตาดอกเริ่มมานะคะดูใบความสมบูรณ์ของใบนะคะช่วงนี้เราก็จะยังไม่ค่อยได้พ่นใบเท่าไหร่นะคะแต่ความสมบูรณ์ของใบก็ยัง คงสภาพ อยู่นะคะใบใหญ่หนานะคะดก ดกเขียวเออเงา ใบดีทุกต้นนะคะไม่ป่วยไม่โทรมนะคะแปลงนี้สังเกตดูได้นะคะไม่มีสีชมพูไม่มีสีฟ้าตามต้นนะคะลำต้นสะอาดนะคะ นี่ ลำต้นสะอาดดูการขยายตัว ดูการเจริญเติบโตของต้นนะคะขยายดีนะคะ ก็ถือว่า ตอบโจทย์ชัดเจนนะคะที่สำคัญ จากยี่สิบตันกว่าเพิ่มมาเป็นห้าสิบบวกนี่ก็สุดยอดแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมาติดตามชมดูว่าปีนี้นะคะ ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณเจ็ดสิบบวกอาจจะแปดสิบก็ได้เพราะต้น โตกว่าปีที่แล้วมากนะคะต้นนี้นะคะเดี๋ยวจะไปหารูปเปรียบเทียบดูให้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะเพราะว่าต้นนี้เคยโทรมมากๆนะคะก็ไม่คิดว่ามันจะฟื้น กลับมาได้ขนาดนี้นะคะเพราะว่าตอนนั้นเหมือน เหมือนมันโทรมจนเหมือนจะโค่นทิ้งเหมือนจะตายอะเนาะเออแต่ปัจจุบันนี้นะคะ ฟื้นแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวไปหารูปมาเปรียบเทียบให้นะคะ บนโต๊ะบนโต๊ะนี่มีขวดไข่ข้างล่างนะลูกแม่จะถ่าย
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย
ที่นี่นะคะถ้าแวะมาเที่ยวสวนผู้ใหญ่นะคะ ยังมีอาหารอร่อยๆให้ทานนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็มี
เวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
นี่ แกงไก่หน่อไม้ดองนะคะ
เร่งต้นเร่งผลเร็วไว
ฝีมือน้องเหมียวนะคะ ลูกสะใภ้ผู้ใหญ่นะคะ
ที่เกือบเฉาตายกลับงอกงามดี
มีทุกอย่างนะคะส้มตำอาหารตามสั่งมีทุกอย่างนะคะ
แตกดอกแตกช่อก็ทันใจ
แวะมา
กำไรได้เห็นกันทันท
นั่งกินข้าวแล้วก็มาชมสวนผู้ใหญ่ได้นะคะ
ี กันเชื้อราแมลงคุกคาม ดินดีสวยงามใช้เวิลด์แพลนรวยทันใจ เร่งรากเร่งใบให้ลำต้น เร่งดอกออกผลเพิ่มกำไร เสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคภัย